วันนี้นะครับ
อร่อยไหมยิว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 อร่อยไหม
ครับ
เราก็ไม่เคยไลฟ์นอกสถานที่ด้วยแล้วก็ไม่เคยไลฟ์โดยไม่มีไมโครโฟน
เราไม่เคย และจะไม่จำกัดด้วยเวลา
จำกัดเวลา แล้วก็มีลูกค้าที่บอกว่าช่วยดันยอดให้พี่หน่อย
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เราก็ไม่เคยไลฟ์นอกสถานที่ด้วยแล้วก็ไม่เคยไลฟ์โดยไม่มีไมโครโฟน
เราไม่เคย และจะไม่จำกัดด้วยเวลา
จำกัดเวลา แล้วก็มีลูกค้าที่บอกว่าช่วยดันยอดให้พี่หน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอยอมรับในในความเสียงดัง แล้วก็ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกมันมันหนวกหูเข้าใจมากๆ คือพี่อยู่ตรงนั้นนะมันสนุกมากๆ แล้วทุกคนก็สนุกมากๆแล้วเออพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมัน
น้องเจนก็สนุกมากๆ เจนนี่บอกโอ้ยหนูชอบมากเลย พี่ไลฟ์แบบนี้จะมีใครใครขึ้นมาจากหลังจากพี่อะกดดันแล้วนะ คือในตรงที่เราอยู่มันสนุกกันมากเว้ยทุกคน เออมันสนุกกันมากจริงๆยิวก็ชอบทุกคนชอบน้องๆที่อยู่ในอยู่ในบ้านน้องอ่ะชอบหมดเลย เราก็ยิ่งแบบยิ่งขึ้นอ่ะ เออ แต่พอมันเกิดแบบนี้ขึ้นอ่ะ โอเค มีคนไม่สบายใจ ไม่เป็นไรพี่สบายๆเลยนะครับ พี่สบายๆขอโทษทุกคนที่ไม่สบายใจเนาะแต่พี่ตื่นเต้นจริงๆเพราะโคตรสนุกเลยแล้วเราอยากทำให้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เราเนี่ยที่เห็นคอมเมนต์อ่ะมีความสุขทุกคน เราก็เลยเต็มที่ของเราไปเลยอ้าขายของอ่ะ มันมีแค่นั้น
วันนี้นะครับ
อร่อยไหมยิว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 อร่อยไหม
ครับอร่อยครับพี่
สงสารเหรอ ป่ะยิวรู้ยังว่าการมีเจนนี่มันดีกับชีวิตแค่ไหนถ้ายิวเจอพี่ยิวคิดดูชีวิตยิวจะเป็นไง
ครับ เออผมผมดีแล้วครับผมอยู่ที่นี่ดีกว่า
ไม่ยิวน่าจะหูหนวก
อยู่ที่นี่เลย
ยิว
โอ้
ได้ยินพี่ไหม
ยเอาพี่ช่วยกระแทกหูซ้ายผมหน่อยเมื่อวานหูขวาผมดับไปแล้ว ให้ดับไปทั้งสองหูไปเลย
น้องอ่ะยิวเมื่อกี้อร่อยไหม
ครับอร่อยมากครับผมกินหมดเดียวโอ้ย
เมื่อ ยิวเมื่อกี้กินเสร็จปั๊บพรุ่งนี้ขี้ขี้เลย
อ้าว
ขี้นุ่ม
ครับ
ขี้สุขภาพดีเพราะว่าเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติก
เออใช้ใช้คำว่าถ่ายนิ่มถ่ายฟูดีกว่าครับเราเป็นดารา
โอเค ถ่ายนิ่มถ่ายฟู
เราเป็นนางเอก
เพราะเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตถึง
ใช่พี่ สามหมื่นล้านตัว
สามหมื่นล้านตัวยิวพูดพร้อมกับพี่สามหมื่นล้านตัวมีโปรตีน
สามหมื่นล้านตัว เฟ่ดิหูจะหนวกอยู่แล้ว
มีโปรตีนสูงถึงสิบห้ากรัมพร้อมกับพี่มีโปรตีนสูงถึงสิบห้ากรัม
โอเค จีจ้า เย่
หูน้องหูน้องหนวก
เปรี้ยวหวานมันอร่อยมีแต่กันมีแต่กันมีแต่กันเฮ้ยเปรี้ยวหวานมันอร่อย
อร่อยอร่อยกินพีทะเกนพีทะเกนโอ้ยหิวพีทะเกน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 
บีทาเกนฮิวบีทาเกน เอาไปกินเลยฮิวบีทาเกน
แล้ว เราไม่น่าเชื่อนะครับว่าขายไปยอดหลายร้อยไลค์แล้วตอนนี้ครับดูสิ่งที่เราใช้วางของนะครับ ลำโพงครับผม
เออว่ะเฮ้ยจริงปะเนี่ยนี่ลำโพงแต่พี่ทุบแรงมากเลยมันได้หรอ
ไม่เป็นไรครับพี่โอแข็งแรงโอ๊ย
นี่มีคนบอกว่าไปซื้อบีทาเกนแป๊บแม่